สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านชุดกันหนาว Winter หัวลำโพงนะครับ วันนี้คุณก็จะมานำเสนอชุดกันหนาวตัวหนึ่งนะครับ ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ อันนี้ก็เป็นชุดกันหนาวเป็นผ้าวูนะครับ ใส่สำหรับของผู้ชายนะครับ fur นี้ก็เป็น fur fox นะครับ เนื้อผ้าสวยงามนะครับ เนื้อเนียนละเอียดนุ่มใส่นุ่มสบายนะครับ กันหนาวได้ประมาณ10กว่าองศานะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของหมวกนะครับ มีหมวกกันหนาวนะครับ ใส่หมวกเป็นหมวกกันหนาวนะครับปารีสนะครับ ก็จะช่วยกันหนาวได้ในส่วนของบริเวณศีรษะแล้วนะ เวลาหิมะตก หรือเวลามีฝนตกบางๆอะไรอย่างนี้เวลาอากาศเย็นๆนะครับ การที่กันศีรษะนี่ก็จะช่วยกันในความหนาวเย็นได้นะครับ การที่เราจะเป็นหวัดอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็จะมีเป็นสำหรับอันนี้นะครับสำหรับใส่แบบน่ารักน่ารักนะครับ ใส่เป็นแบบเป็นหมีเลยเป็นหมีนะครับ อันนี้ก็จะช่วยปิดทั้งหู ปิดหน้าปิดหัวปิดหมดเลยนะครับ อันนี้รับรองใส่แล้วอุ่นแน่นอนครับ อันนี้ก็เป็นเสื้อของผู้หญิงนะครับ เป็นแบบเป็น fur fox นะครับ เป็น fox ทั้งตัวเลยครับ ยังไงก็ฝากร้านชุดกันหนาวหัวลำโพง